สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราเจียแอน
เจียวค่ะ เฮ้ย
Q&A
Q&A
มีหลายคำถามมากเลยนะคะ ที่ถามมาเกี่ยวกับโครงการบ้านไอริน วันนี้เราไปตอบกันค่ะ
ไปกันเลย
เริ่มที่คำถามแรกนะคะทำไมถึงตั้งชื่อว่าโครงการบ้านไอรินคะ
อ๋อ ที่มาขององค์กรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือไอรีนเกิดจากคำสองคำนะคะ ได้แก่ไอรีนคือพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็ begin คือการเริ่มต้นค่ะ
อ๋อค่ะ
ไอรีนจึงหมายถึงแสงแรกแห่งวันชีวิตที่เริ่มต้นใหม่ทุกๆวัน แม้ว่าจะทำงานเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนใช่ไหมคะ เจอปัญหามากมายเท่าไหร่ก็คือ the show must go on ค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วไอรินตั้งมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อ ตั้งมาประมาณ2เข้าปีที่3แล้วค่ะ
โอ้ยตั้งมาไม่นานนี่เองโครงการมีบ้านแบบไหนบ้างคะ
มี2แบบนะคะ แบบแรกนะคะเรียกว่ารับโชคมหาศาลค่ะ จะเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำ2ที่จอดรถนะคะ
อืม
แบบที่2นะคะจะเป็นทองคำเศรษฐีนะคะ จะเป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็2ที่จอดรถเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะถ้าเราซื้อแล้วเราสามารถต่อเติมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ จะเป็นหลังการโอนนะคะ สามารถต่อเติมได้เลยค่ะ
บริการหลังการขายล่ะคะมีไหมคะ
อ๋อ ของเราจะเป็นบริการหลังการขาย1ปีนะคะ แบบว่าซ่อม แบบซ่อมเวลาน้ำรั่วอย่างนี้ค่ะ1ปีนะคะ
อืม
แล้วก็โครงสร้างอีก5ปีเลย
แล้วถ้ามีคนสนใจล่ะคะจะต้องติดต่อทางไหนบ้างนะคะ
อ๋อติดต่อทางนี้นะคะ ก็คือ Facebook นะคะ ไอรินเลยค่ะ search เข้ามาเลย มาสอบถามเข้ามาแบบพูดคุยอะไรก่อนได้ค่ะ
อืมค่ะ
ทักมาสอบถามได้
ค่ะมาเยี่ยมชมบ้านก่อนก็ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เราเปิดทุกวันเลยนะคะ
โอ
ไม่มีวันหยุดค่ะ
้ย สำหรับใครที่สนใจบ้านหรืออยากจะมีบ้านของตัวเองนะคะอย่าลืมแวะเข้ามาชมบ้านไอรินกันนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราขอฝากโครงการบ้านไอรินของพวกเราด้วยนะคะ